สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ JEEDJAAD นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแนวคล้ายๆ J7 นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ตามโปรโมชั่นนะจะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีพวก 50 แล้วก็ ที่ผมอยากเล่นเนี่ยคือนี่เลยเซตนี้เซตพกเซต300 กับเซต500 นะครับจะเป็นพกทั้งคู่เลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมตัวละครเนี่ยจะมีตัว 110 กับตัว 500 นะครับที่เป็นในโปรโมชั่น แต่ว่าใครที่ ไม่มีงบที่เยอะขนาดนี้นะก็ 50 บาทสามารถเช่าตัวได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เห็น ในรูปโปรโมชั่นนะ แต่ในเว็บจะมีนะครับ ใครที่ สมัครเรียบร้อยนะก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเช่าเว็บเช่าดาวนะครับ เช่าตัวในเว็บ แล้วก็ในส่วนของเติมเงินสะสมก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นเซต1,500ที่ผม เจอในเซิร์ฟนะครับ ที่ลองกันอะไรนะ แล้วก็ในส่วนของความสามารถ VP นะครับ ก็มีตั้งแต่ V1 ไปถึง V10 เลยนะครับ ผมก็ความสามารถตามนี้เลยเห็นไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเราไป รับชมคลิปกันนะ
1 hour later.
จ้า ไหนมันจะสักเข้าไหนวะ
ไปสัตว์ลงไปสัตว์เฮ้ย
โอ้โหแม็กเยอะด้วยบอกให้ มาดิ มาดิ โอ้โห หนีด่วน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  เอา มาดิกูนี่
ปั๊มยา
เฮ้ยมันเจอรวบกูเจอรวบ กูเจอรวบกูเจอรวบกูเจอรวบ ไหวชิวไหวชิวมาดิวัดปะล่ะ ทำไรอ่ะไอ้หนุ่มทำไรอ่ะทำไรอ่ะจะวิ่งยิงแบบพี่เหรอ นี่มันต้องวิ่งยิงอย่างนี้ ไม่ได้นะครับผมขอโล่ก่อน ครับไปพร้อม มาดิ หมดทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก โอ้ โห เยอะมาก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 แต่เรารอดแต่เรารอด เชี่ยรอดได้ไงวะ มันยิงฟรีข้างบนนะครับ เอา300แตก มีคนตี้นะครับไม่กูไม่รับเว้ย รุ่นใหญ่เว้ยรอบเนี้ย รุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ยไม่ดิ อุ้ยมัน อุ้ยฮึบ ฮึบ มาดิ ไม่กลัว ไม่กลัวสิ่งใดทั้งนั้น
แค่เดินผ่านประตูเกือบตายโอ้เหี้ย
มาดิชักไม้กันนะ หนีแล้วหนีแล้ว มาดิไปดิมาปะล่ะ มาปะล่ะกูเล่นมุมนะเล่นมุมนะหลายมุมนะบอกให้ หลายมุมนะครับที่ผมมีอ่ะ โอ้โหตกว่ะ เนี่ยโม้ไปซะเยอะไปหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันอ่ะมันเลย ไม่เคยเจอผมเจอเซิร์ฟนี้มาก่อนนะครับ แตก หัวทุกดอก หัวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก มาครับวิ่งยิงแม่งเลย มาแน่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  แน่แน่แน่แตกแน่สัตว์แตกแตกกูบอกเลย แตกสัตว์แตกสัตว์ เฮ้ยไม่เจ็บไม่คันเลยเหรอวะ เฮีย ไม่เจ็บไม่คันกันเลยเหรอวะ มึงอย่าวิ่งยิงกูแล้วกัน มาดิหัวทุกดอก ครับครับ เฮ้ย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  เฮ้ยคน50ก็แรงคน50ก็แรงวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว มาดิ ตึกเล็กพาเพลินเว้ยโอ้โหหัวทุกดอก เดี๋ยวอุ้ยอะไรอะไรใครยิงกูใครยิงปิงกู กูปิงเหรอ เอ้ยปิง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  ดิยิงกดเงี้ย x2 x3 เหรอตายกูบอกเลย โอ้ยิงกดนี้ไม่รอดอ่ะ เฮ้ยถึงยังอ่ะ กูได้พกฟรีไป กูได้พกฟรีไป หนีแล้วจ้า ครับ ที่สองก็บอกชิวๆ เหมือน ครับ หนีดิครับรออะไร มีแต่รุ่นเล็กเว้ย โอ้โห โอ้ แตกไปดิมาดิหัวทุกดอก หัวทุกดอก เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ ผมว่าสเต็ปดี เอามาเกิดสเต็ปกูสิ เอามาสเต็ปกูนี่ เว้ยผมก็โหดเหมือนกันนี่ ครับ อ๋อ กูหนีด่วน โอ้ไม่น่าวัดสุดเลย ผมว่ามันวิ่งยิงได้ทุกคนนะจากเมื่อกี้ที่เห็นเพื่อนลองวิ่งยิงดูนะครับ ขึ้นมาดีกว่าเพื่อน หมดทุกดอก มาเดกูยิงแรงกว่านะ เหมือนจะยิงตัวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ต้องยิงหัวนะครับ ทำไมเพื่อนเราไม่ขึ้นมากันวะ รออะไรเนี่ย หมดทุกดอก ขึ้นมาเถอะเพื่อนขึ้นมา ขึ้นมา ไปเล่นทำไมหน้าศูนย์ ไปไปไปโอ้เมื่อกี้ยังนัวอยู่เลยอะไรวะอยู่ดีก็หายนัว ฮะ โกโจ อ๋อนึกว่าโกโจมา stream นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> วิ่งยิงวิ่งยิง
แล้ว
<laughs> วิ่งยิง อ๋อเพื่อนเรามีอ๋อครบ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 ไปเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงพร้อมเพื่อนเอามาเลย อย่ายิงกู แล้วกูใส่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  แล้วกูใส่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 แล้วกูวิ่งแล้วกูยิงแล้วกูวิ่งแล้วกูยิงแล้วกูวิ่ง เฮ้ยสวยเพื่อนยิงแตกตัวนึงครับ อันนี้เพื่อนได้ปะ มาเด้ เฮ้ยข้างบน มาดิ วัวโดดยิงวัวโดดยิงวัวโดดยิง เฮ้ยมืดมืด มาดิยิงทุกเม็ดเอาเพื่อนนี่หว่าเฮียยิงเพื่อนทุกเม็ดเลย ก็มันนะดิอย่างเงี้ยมีตี้อ่ะ เอาเพื่อนอีกแล้ว ทำไมกูยิงแต่เพื่อนวะเนี่ย โอ้โหมันมาก ไอ้เฮียทั้งกระโดดยิงได้ด้วยดูดิเฮียไม่จำกัดอ่ะเขาเรียกว่าข้อจำกัดถูกผูกขาดนะครับสำหรับวอซี หมดทุกดอก ไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า อุ้ยมันเว้ยมันเว้ย หมดกันละมั้ง เฮ้ยจะยิงดิเฮ้ย โถ ไหนไหนไหน ใส่ต้องโซโล่แล้วมั้งเนี่ยไม่มีคนบวกนะ เฮ้ยเพื่อนอะไรอยู่ เพื่อนอะไรอยู่หรือเปล่าเอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าไล่ใคร มาดิเจอนะเจอนะข้างล่างอ่ะ มาสุดนะ แตกไปดิหัวทุกดอก โอ้โห สุดยอด ได้ครบ อ้าว อ๋อ นี่ไง มันอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะผมตั้งเวลาแบบย้อนอ่ะไว้5นาทีนะ ปกติผมต้องตั้ง20นาทีนะครับ แต่มันก็นั่นแหละ มันจะงงๆหน่อยนะ โอเค มา1-1โชว์แล้วกันนะครับ เพราะว่า safe zone เนี่ยไม่มีคนแล้วนะ มาดูกันนะ ว่าเราจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าไหวอยู่แล้วแหละ 1-1 อ่ะ นี่ไงเจอวิ่งอ้อม <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้แม่งได้ว่ะ บอกเลย มันอ่ะ สำหรับวิ่งอ้อมอ่ะ เฮ้ยลงมาลงมา ลงมากันให้หมด ลงมากันให้หมด แต่เมื่อกี้ถ้าเราไม่วิ่งอ่ะเราตายนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ ไป ที่เราได้วิ่ง ก็จัดมาไอ้หนุ่ม มาดิ วัดดิ มาดิ อ๋อ ยังไม่วัด ยังไม่วัด มา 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 เอ้า เหี้ย เมื่อไหร่จะวัด แหม ถ้าผมวิ่งไล่มันตายนะ ผมบอกให้ ตาย นี่ไง <laughs> แต่มันเอาผมมืดเหมือนกันนะ มันเอาผมมืดเหมือนกันนะ ใครอยากเจอก็เธอมาก็ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บพกหรอ เหี้ยเกือบไปแล้ว กับแตก โอ้ย ลงมาเรื่อยๆ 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 อยากดันก็ดันมา เอ้ย อยากมันก็ดันมา มาดิ เออ ดุ้งดุ้งดุ้ง เดี๋ยวกูว่าสุดไปดิ หุ้ย เซิร์ฟนี้ลื่นมากเลย ผมชอบมากเลย อยากอยู่ฝั่งซ้ายไหมลูก ฝั่งซ้ายไหม ผมจะอยู่ฝั่งขวาให้นะครับผม เอ้า มันตั้งอะไรของมันวะ อ๋อ ตั้งแบบนี้ ฟรีแลนซ์ มาดิ เออ <laughs> เจอกูวิ่งใส่ เจอกูวิ่งใส่ มาดิ ได้หมดถ้าสดชื่น เฮ้ย ไม่ตื่นมันน่ะ ไม่ตื่นมันน่ะ เฮ้ย ผมรู้แล้ววิธีเล่นน่ะ ที่เล่นที่ถูกต้องนะครับ มัดชุดหนึ่งก่อนนะ แล้วเราก็เดินใส่ เดินโยก เดินโยก อุ้ย นี่ไม่ตายว่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ฝีมืออะ ไอเนี้ย ไม่ได้เก่ง เฮ้ย หยอก โหดนะ โหด โหด อุ้ย ตั้งโลเก่ง ไอเนี้ยตั้งโลเก่ง ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราจะตายเราก็ต้องตั้งโล่นะครับ เซิร์ฟมีแค่ตั้งโล่ เราก็ต้องตั้ง เฮ้ย สะดุ้งกันน่ะ บอกให้ มาดิ ไปชิว อิ่ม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 ไอ้พวกนี้มันที่ตีกับผมนะ <laughs> เย้ย ได้เซตมาชิวๆเว้ย อย่างเงี้ย ทำซุนแบบ easy man easy go ไหนโอ้ยลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเอามาไอ้หนุ่ม ลงมาเรื่อยๆก็ตายดิลงมาเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันไหวยังไม่ต้องเล่น จัดโซนอีกสักหน่อยไอ้เชี่ยโอ้โหผมลืมเก็บปืนว่ะไม่เป็นไรหรอก ลืมเก็บปืนเท่านั้นเอง ไอ้ชี่นี่ตายนะกูบอกเลย ไอ้ชี่นี่ตายนะกูบอกเลย เฮ้ยไม่ตาย แต่เอ้ยกระเป๋า300ไปเราขึ้นกันดีกว่านะครับงานนี้ ขึ้นเพื่อชัยชนะ ขึ้นเพื่อชัยชนะ เฮ้ยมีคนบวกข้างบน ขึ้นเพื่อชัยชนะ ขึ้นเพื่อชัยชนะว่าแตกชัวร์อย่างเงี้ย โอ้โหทุกดอก อะไรอ่ะฮะ ทำไมมันต่างกันยังอ่ะ ผมชี้โหทุกเม็ดเลยทุกคนเห็นใช่ไหมเจอกูเลยไอ้สัตว์ เจอกูเลย ตัวละครโกงชัวร์อย่างงี้ <laughs> หยอก ทำไมมันถึงจังอ่ะ ไม่ใช่แล้วครับทุกคนไม่ใช่แล้ว อย่างงี้ผมต้องร้องเรียนนะครับ อะไรวะ กูแตกเลย 2กระบอกไม่เป็นไรเราเล่น500นะครับ500เขาไม่ได้แจกนะครับ เราต้องเล่นห้ามแตกแต่ผมว่าผมไม่แตกหรอกผมมั่นใจเลย มาดิ หมดทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก กูไม่ใช่ละไอ้เหี้ย กูไม่ใช่ละตัวแอดมินอะไม่ใช่ละ อ้าวโดนปิดห้อง โอ้โหทุกดอก คืออะไร กูใส่หัวทุกดอก
เป็นตัวปกตินะครับ
ฮะแอดมินบอกเล่นตัวปกติ ปกติตรงไหนก่อนแอดมิน เฮ้ย ตัวปกติ เฮ้ย ตัวปกติตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โหตกอีกไอ้สัตว์ กูไม่ใช่แล้วแอดมินเนี่ยกูแปลกๆแล้ว กูแปลกๆแล้ว ไล่ยิงอย่างนี้เลยมา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกูแปลกๆแล้วแอดมินเนี่ยเหลี่ยมนักเหลี่ยมหนาใช่ไหมเจอกูเลย โอ้โหตัวปกติ ปกติกับผีอ่ะ ปกติกับผีอ่ะ แต่300ให้เพื่อนเก็บไป โอ้โห โอ้โห อันนี้ผมยิงไม่โดนเองครับ โอ้โห โอ้โห กูแปลก กูแปลกจัดอะ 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 เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง สาบานรัก โอ้โห โอ้โห กูไม่ใช่แล้ว โอ้แอดมินขี้ตืดเอ
แอดมินพวกผมข้อ 300หน่อยดิมารับตี้พวกผมถึงจะได้เข้าไปช่วยได้ไหมครับ
ย ตัวโกงแอดมิน
ได้ไหมครับแอดมิน
แอดมินตัวโกง กูไล่เลยกูไล่สุดกูไล่สุดโอ้แอดมินตัวโกง what the fuck เออ what the fuck กูงงเลย ยิงทุกเม็ดเป็นคนอื่นที่ตายไปแล้วนะครับทุกเม็ดอย่างเงี้ย เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปไหนวะ นี่แอดมินอยู่นู่นครับ อะไรทุกเม็ดไม่ตายงงแดกเลย แอดมินเกินหรือ V10 มันถึกปกติอยู่แล้วหรือเปล่า มันต้องหัวทุกเม็ดอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะใช่นะครับ นี่หัวทุกดอกแบบเนี้ยแหวนแหวนแหวนโอ้แต่มันอยู่ดีอะผมบอกเลย หรือเซต500มันถึกวะ ไม่รู้อะตอนเนี้ยเฮ้ยอะ อ๋อตกใจหมด รอขึ้นมาแล้วกันนะครับ ขึ้นมาเธอสุดรอ เฮ้ยแอดมินมาแล้วแอดมินมาแล้วโอ้พร้อมเพื่อนด้วยพร้อมเพื่อนพร้อมผองเพื่อน หมายสัตว์เจอกูหน่อยแอดมิน เจอกูหน่อยเจอกูหน่อย F7 หาเพื่อนเดี๋ยว เจอเป้าหมายแล้วเจอเป้าหมายแล้ว โอ้โหแตกไปหนึ่ง กูว่าละ กูว่าแล้วแม่งแปลกๆ แอดมินตัวถึก ว้าว ทำไมกูไม่เห็นถึกขนาดนี้เลย เฮ้ย มาดิหัวลูกดอก มาดิ ถอยก่อนไหมเพื่อน ตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้ เจอ วัยรุ่นแอดมินตัวถึกนะครับ ครับปรับเวลาไม่ได้อีก เราจะมาแอบตรงนี้ ให้เขาขึ้นมากัน แล้วก็สโลยสโลยสโลยกูบอกเลย กูไม่ใช่อ่ะ กูเองก็ไม่ใช่อ่ะ ไอ้เหี้ย ดูดิ โอ้โห ใส่ไปดิ ครับ แอดมินอยากวัดปะล่ะ <laughs> กูยิงใครเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้แอดมินเอ้ย อ่ะออกมา เผลอเปิด F7 ใส่กูบ้างเนี่ย ปิดห้อง โอ้ไม่มีใครปิดห้อง ปิดห้อง แตกเฮีย500แตกจบ ชิวๆปิดห้อง ผมยิงแตกด้วยนะครับ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่าเดี๋ยวให้เพื่อนเล่นเฮ้ยกูเนี่ยจะเล่นไอ้สัตว์ใครเก็บตัวกูไปวะ ไหนได้เป๋าสวยงามพี่หนุ่ม ไม่ให้นะครับเซตนี้ไม่ให้ เซตนี้บอกให้สวย500แตก ว้าวว้าวว้าว แอดมินไม่ได้ตัวถึงหรอกมั้งเนาะ ก็เฉยๆอะเอ้าแอดมินหายไปเลย ไม่เป็นไรนะครับผมอะเฉยๆผมอะ กระแดงซองแดงอยู่ที่กระแบงสองแขน เฮ้ยมันจริงเซิร์ฟนี้ แบบลากนัวๆเลยนะครับ ไม่มีใครไหวอะ กับพวกผมอะเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้เห็นอะไรบินมาไม่รู้นะ โอ้แล้วกูไล่อย่างงี้แล้วกูไล่อย่างงี้แล้วกูไล่อย่างงี้ เฮ้ยข้างบนมีคนเหรอ เซตอะไรอีกอะไอ้เหี้ย เซตอะไรวะ
มินยิงหน่อยแอดมินผมหมดแล้วแอดมินยิงหน่อย
ผมหมดเลยแอดมิน เซตอะไรอีกวะ
อ่ะยิงเลย
ไอ้เหี้ยผมว่าต้องเอาให้เพื่อนเล่น500สักคนนะครับ มาไม่งั้นไม่ไหวนะ ไหนๆใครจะเล่น500กูไหม โอ้เซตหย่อเซตหย่อไอ้เหี้ยให้เพื่อนเล่น500ดีกว่า ไม่ไหวนะครับ แป๊บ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  มา เกตเซตโอ้แค่500ยังยิงไม่เข้าเลยเหี้ย อันนี้เซตหาเหวอะไรอีกเนี่ย ไปไปไปหนุ่ม น่าจะเป็นของคงของคราฟปะ หรือ2,000วะ มาดิกูพร้อมนะ โอ้โหแอดมิน แอดมิน มันไม่ใช่แล้วแอดมิน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้าเพื่อนแตกกีกี้แตกไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยกีกี้กีกี้เลย กีกี้แตก เฮ้ยเพื่อนโดน โอ้แรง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 ปืนเหี้ยไม่รู้เซ็ตกระถึก เฮ้ยไม่ตาย ไปเราขึ้นกันดีกว่าเพื่อน อ๋อ โอ้500เพื่อนแตกโอ้500กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเก็บ
ชนะ ทีมดิเฟนได้เหลือ
ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยมืดมืดมืด
ทีมดิเฟนได้เหลือ61เอาชนะ
โอ้ โอ้ยมีเล่นตัวถึกไอ้เหี้ย ตัวถึกเซตถึกอีกไอ้เหี้ยหนัก มาดิเดี๋ยวกูวัดเลย โอ้ยิงไม่เข้านะครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวแตกอีกเซตนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายดีกว่า